สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพครับคู่นี้ปรบมือให้ครับ ถือว่าต่อยกันได้ดุเดือดเร้าใจครับ แต่ว่าจะดูเดือดทั้งปีหรือเปล่านี่ในรอบปีเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไปครับ
สวัสดีครับเพชรสังวาล
ครับ
วันนี้แทงเข่าน็อกเลย ก็
ครับผม
ถอนแค้นได้ทบต้นทบดอก
<laughs> ครับผม
ใช่ไหม รอบนี้เป็นไงเราวางแผนจากค่ายมายังไงบ้าง
ก็ ฟิตซ้อมมามากขึ้นครับ ก็แข็งแรงขึ้นครับ เต็มที่ครับ
อืม
เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
อ๋อคือเรามั่นใจมากอะก่อนชก
ใช่ครับ มั่นใจครับ
เออสุดท้ายก็ปิดเกมไวเลยวันนี้อัดฉีดทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
ครับผม ก็ จากเสี่ยสมานก็ไฟต์ละหมื่นครับ ก่อนชกทุกไฟต์ครับ
อืมพี่เต้มีอีกไหม
เจก็น่าจะมีข้างนอกนิดๆหน่อยๆครับ <laughs> ครับผม
อ่าค่าขนม นะแต่ยืนพื้นเนี่ยคือลูกพี่เสี่ยสมานอัดฉีดหมื่นหนึ่งอะ
ใช่ครับหมื่นหนึ่งครับ
อืมตอนนี้น้ำหนักของเราดีที่สุดต่อยเวทประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็นกลางวันก็ สี่โลห้าโลก็ทำประมาณนี้น้ำหนักร้อยสิบก็พอดีครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็
อืม
บีบลงอีกสักนิดก็ได้ครับ
อืม
ประมาณร้อยแปดได้ครับ
ร้อยแปดร้อยเก้า
ครับ
กลางวันก็ร้อยสิบนี่กำลังดีใช่ไหมมีเป้าหมายไหมว่าต่อไปอยากจะเจอกับใคร
ใช่ครับ เป้าหมายก็ ยังไม่มีครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ ผม
อืมได้หมดอ่ะ
ไม่เกี่ยงครับครับ
อ่า แล้วเป็นไงบ้างที่ค่ายตอนนี้เนี่ยมีนักมวยดังๆมาช่วยซ้อมเยอะเลยเป็นประโยชน์กับเราเยอะไหม
ใช่ครับผม ก็ เป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าดูพี่ๆยอดมวยเขาซ้อมก็ นำมาพัฒนา
ครับผมอ่ะวันนี้อยากจะบอกอะไร เอฟ ซี ค่ายสอสมานการเมนต์บ้างครับ
ก็ สวัสดีครับ ผมเพชรสังวาลย์ ส.สมานการ์เม้นท์ก็ เมื่อวานใครที่โดนเพชรสมานมาวันนี้ผมทบต้นทบดอกให้แล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ายินดีด้วยครับผม
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับยอดมนุษย์
ครับ
เป็นไงบ้างน้องวันนี้ ตามไม่อยู่
แพ้ ครับ
เออ แล้วเราไปผิดพลาดตรงไหนวะเนี่ย คือกระดูกเราต้านต้านไม่อยู่
ครับ
ใช่ไหมอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชายแฟน
ขอโทษทุกกำทุกกำลังใจครับ
อืม น้ำหนักตอนเนี้ยน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราประมาณเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบ
ร้อยสิบเลยแหละ ใช่ไหม อ่ะก็สู้ๆต่อนะยอดมนุษย์นะ
ยอดมนุษย์ว่ะ
คือไปกันครับเฉียดเฉียดคางครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็กลายเป็นว่าเข่าปะทะเข่านะครับ ใครแหลมกว่ากันท่านชมเลยครับดูเลยครับโดนตัวโก่งตัวงอไปเลยครับ ดูจังหวะตีของ ฝั่งแดงครับก็คือเพชรสังวาลย์ครับ แล้วดูครับฝั่งของ ยอดมนุษย์อัดเข้าไปครับสู้กันเต็มๆครับสามนาทีไม่มีเต้นครับ พูดได้เต็มปากว่าไม่มีที่ตินะครับยกที่แล้ว ดูนะครับฝั่งที่แพ้มาครับคือเพชรสังวาลย์นัดนี้ก็ ให้เห็นเลยว่าเขาแทงได้เนื้อนะครับ ลูกชัดเจน ดูนะครับ นี่ครับ แหลมมากครับ ยอดมนุษย์ก็ไม่ธรรม ไลท์ ของคู่นี้ครับ ก็ถือว่าสมราคาครับสู้กันมาสามยกเต็มๆครับเราเข้าสู่ยกที่สี่ ฝั่งของผู้ชนะคือยอดมนุษย์ก็เต็มเหนียวครับแต่ว่าลูกลูก ลูกหนักแน่นรุ่นลุงรุนแรงลูกแทงเจ็บนี่ก็ถือว่าเพชรสังวาลทำได้ดีนะครับครับเนี่ยกระทุ้งทีหนึ่ง เป็นลูกที่โดนนับนะครับ หลังจากนั้นครับสู้ต่อครับโดนนับแปดไปแล้วสู้ต่อโดนซ้ำครับ สองแล้วครับสาม สี่ ไม่มีห้าครับแค่สี่นะครับ ก็ต้องชมครับ เก่งทั้งคู่นะครับ คนที่เคยแพ้มาก็ตั้งใจมาเพื่อจะแก้มือและสุดท้ายก็ทำสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพครับคู่นี้ปรบมือให้ครับ ถือว่าต่อยกันได้ดุเดือดเร้าใจครับ แต่ว่าจะดูเดือดทั้งปีหรือเปล่านี่ในรอบปีเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อไปครับ